วันนี้พบกับช่องของแก๊งสองพี่น้องเองกันแล้วนะคะ หรือว่าเรานั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้านะคะ 6 ข้อที่ชมพู่ท้ามานะคะ ที่จริงท้า 5 ข้อแต่แถม 1 ข้อนะคะ ก็นี่เลยจดไว้ในนี้แล้วนะเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะสกูชี่ที่ชอบมากที่สุดนะคะวันขอเลือกให้เป็นปังยาวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน่าจะชอบที่สุดแล้วนะ ก็ข้อที่ 2 นะคะสกุชี่ที่ไม่ชอบที่สุด 1 ชิ้นนะคะหวานขอเลือกเป็นอันนี้ เพราะว่ามันตำหนิมากตำหนิมากตำหนิโหดมากแล้วตำหนิเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 3กันเลยค่ะ ข้อที่ 3 สกูชี่ที่ซื้อมาแพงที่สุดในคอลเลกชันนะคะ ปังยาวนะ คือเราซื้อมาแค่ 120 นะ คือแบบ เป็นอะไรที่ถูกมากอะคือเราไม่เคยซื้ออะไรที่แบบ แพงขนาดนี้ แต่ 120 นี่ถือว่าถูกมาก คือเราแบบส่วนมากเราจะชอบซื้อชิ้นละ 20 30อะเป็นอะไรไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 สกูชี่ที่ถูกที่สุดในคอลเลกชันนะคะ นี่เลยอันนี้ก็มีขายที่ร้าน 10 บาทนะ ก็คือ 10 บาทนะ ก็ข้อที่ 5 นะคะสกูชี่ที่เป็นขนมปังทั้งหมดในคอลเลกชันเลย ขนมปังเนาะ ชิ้นแรกที่เป็นขนมปังนะคะ ก็จะเป็น เมลอนบันเป็นผลไม้ไม่ใช่ขนม ชิ้นแรกก็จะเป็น บันอันนี้นะมันเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็มีปังยาวนะ ปังปอน แล้วก็เป็นโดนัทคุมะนะคะ แต่อันนี้มันเป็นเนื้อขนมปังนะคะ ถึงมันจะเป็นโดนัทแต่มันก็เป็นขนมปังนะ พวกโดนัทนี่คือขนมปังหมดเลยนะ คือเยอะจริงๆนะคะ พวกขนมปัง แล้วก็มีวัฟเฟิล วัฟเฟิลก็จะเป็นเนื้อขนมปังเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็น mini Royal Soft นะคะ แล้วก็มีตรงโคนไอติมนะ เป็นขนมปังเหมือนกันนะคะ โอเค ขนมปังมีเยอะมาก เราไปดูข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายกันเลย ข้อที่ 6 นะคะสกูชี่ที่เหมือนของกินมากที่สุดนะคะ กี่ชิ้นก็ได้ เหมือนของกินมากที่สุดคิดว่าเป็นปังยาวนะ เหมือนมาก น่ากินมากกินคือหอมเวอร์ แล้วก็มีเป็นเมลอนบันนะคะ หอมมาก ไม่หอม ไม่หอมเท่าไหร่ เหมือนจริงนะ แล้วก็จะมีเป็นขนมปังอันนี้มาก แล้วก็มีเป็น แฮมเบอร์เกอร์นะ คือน่ากินมากเลยอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็จะเป็น mini Royal Soft นะ พวกขนมปังอะไรอย่างนี้ เหมือนของอะไร เหมือนของกินเนาะ ไม่ใช่เหมือนของจริง ถ้าของจริงก็เต่านี่เหมือนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของกินเนาะ โดนัทนะคะ พวกโดนัทนี่คือเหมือนมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไอศครีม แล้วก็จะเป็นไอศครีมแบบนี้นะ เหมือนของกินมากๆเลยนะ แล้วก็วาฟเฟิลเหมือนของกิน อันนี้เหมือนของกิน คือเหมือนของกินเยอะมากๆ ว้าว เกือบคอลเลกชันเลย โอเค หมดไปแล้วนะคะกับ 6 ข้อนี้นะคะ โอเค หวานขอท้าต่อนะคะ คือชมพู่นะคะ แล้วก็แป้ง เซฟ แล้วก็อุงอิงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้มันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ